Fit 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 in 5 โตไปทุกวัน Fit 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 in 5 fit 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 in 5
สวัสดีค่ะเด็กๆ ได้เวลาที่เราจะมา Fit in 5 ออกกำลังกายให้สนุกไปด้วยกันแล้ว เย้ เด็กๆ พร้อมที่จะสนุกไปกับครูนี้แล้วใช่ไหม ลุกขึ้นมา ยืดเส้นยืดสายกันหน่อยสิคะ และตอนนี้เด็กๆ อยู่กับครูนิใน Dance Routine ครูนิจะพาเด็กๆ มาสนุกกับแบบทดสอบในสวนสนุก เด็กๆ พร้อมที่จะสนุกไปกับครูนิในวันนี้หรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเรามา Fit in 5 ไปด้วยกันเลยนะคะ นับถอยหลังไปพร้อมๆ กับครูนิเลยค่ะ 5 4 3 2 1 Let's dance แบบทดสอบท่าเต้นในสวนสนุกวันนี้มีทั้งหมด 3 ท่า เป็นท่าแบบคอมโบเซต เด็กๆ พร้อมที่จะสนุกกับท่าแรกหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเรียนรู้ท่าที่ 1 กันเลยค่ะ ท่าที่ 1 เป็นท่าที่เด็กๆ จะต้องยกขาเตะไปข้างหลังนะคะ ชึบ ชึบ แบบนี้ ถ่ายน้ำหนักไปซ้ายและขวา เตะขาไปข้างหลังแบบนี้ นี่คือท่าที่ 1 นะคะ ท่าต่อไปเป็นท่าที่ 2 ท่าที่ 2 ให้เด็กๆจินตนาการว่าตัวเองดีใจเหมือนไก่กระพือปีก แบบนี้ ฮึบ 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 นี่คือท่าที่ 2 นะคะ และท่าสุดท้ายท่าที่ 3 เป็นท่าคอมโบ เด็กๆจะต้องเอาท่าที่ 1 มารวมกับท่าที่ 2 แบบนี้ค่ะ ฮึบ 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 ทำทั้งท่าที่ 1 คือการเตะขาไปข้างหลัง และการกระพือปีกของท่าที่ 2 เอามารวมกันเป็นท่าที่ 3 เด็กๆพร้อมที่จะสนุกกับแบบทดสอบการเต้นในวันนี้หรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว Music เอาละค่ะ ตั้งใจฟังดีๆนะคะ ว่าครูนิบอกชื่อท่าว่าท่าอะไร ท่าที่ 1 ท่าต่อไป ท่าที่2กระพือปีกแบบนี้ ต่อไปเป็นท่าที่3คอมโบ ฮึบ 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 ท่าต่อไปเป็นท่าที่2นี่คือท่าที่2นะคะย่อเข่าไปด้วยเล็กน้อยก็ได้นะคะ นั่นแหละค่ะเด็กๆท่าต่อไป เป็นท่าที่1นี่คือท่าที่1นะคะ เตะขาไปข้างหลังสูงๆสูดลมหายใจเข้าลึกๆฮึบ ออกยาวๆ ท่าต่อไปเป็นท่าที่2นี่คือท่าที่2นะคะ ท่าต่อไป คอมโบเซต ฮึบ ฮึบ ยกเข่าขึ้นเตะขาไปข้างหลังสูงๆออกแรงหน่อยฮึบ ต่อไปเป็น ท่าที่1นั่นแหละค่ะ อย่าเพิ่งเหนื่อยนะคะ เหลือแค่2ท่าสุดท้ายเท่านั้น ตั้งใจฟังดีๆนะคะ ต่อไปคือท่า ที่1นี่ ท่าเดิมนั่นเองนะคะท่าที่1และท่าต่อไปจะเป็นท่าสุดท้ายแล้วนะ ท่าต่อไปคือคอมโบเซต ฮึบ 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 เก่งมากๆค่ะเด็กๆ โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยนะคะผ่านไปแป๊บเดียวเท่านั้นเราออกกำลังกายกันมาครบ5นาทีแล้วค่ะเด็กๆของครูนี้เก่งมากๆเลย เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสนุกกับแบบทดสอบท่าเต้นในวันนี้กันหรือเปล่า ครูนี้สนุกมากๆเลยนะคะแล้วก็เชื่อว่าเด็กๆที่น่ารักของครูนี้ก็สามารถทำแบบทดสอบนี้ได้เยี่ยมยอดแน่นอน และประโยชน์ที่เราได้จากการออกกำลังกายในวันนี้เราได้ออกกำลังกายในช่วงของขาและเข่า ชึบ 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 แขนชึบชึบ ชึบ ก่อนจากกันในวันนี้ครูนี้อยากฝากบอกเด็กๆทุกคนว่าถ้าอยากออกกำลังกายให้สนุกเราควรจะเติมจินตนาการเล็กๆน้อยๆลงไปในท่าเต้นของเรายกตัวอย่างเช่นท่าเต้นไก่กระพือปีกของเราในวันนี้ แต่ว่าตอนนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว ครูนี้ต้องลาไปก่อน ฝากเด็กๆทุกคนติดตามรายการ Fit in 5 โตไปทุกวันด้วยนะคะ แต่ถ้าเด็กๆคนไหนยังมีแรงเหลือ เราไปเต้นฟรีสไตล์กันเลย
In five. In five. In five.
Fit in five โตไปทุกวัน Fit in five แข็งแรงด้วยกัน Fit in five โตไปทุกวัน Fit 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 in five แข็งแรงไปด้วยกัน Fit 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 in five โตไปทุกวัน Fit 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 in five แข็งแรงด้วยกัน Fit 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 in five แข็งแรงไปด้วยกัน Fit in five.